สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว Siwoo ร่าง S บวกนะครับในกิจในอีเวนต์เอ่อ Beast Spiker ครับ ก่อนจะไปดูเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันก่อนว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง แรกก็จะคือกิจกรรมเอ่อเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อรายวันก็มารับกันได้นะครับ อันนี้ผมปลดล็อกไปแยะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นเอ่อกาชา ซึ่งกาชาเราก็รู้แหละว่าเป็นลาอูนะครับ เดี๋ยวเรามาดู rate กันก่อน ลาอูเห็นแต่ท้อใจแต่ว่าก็ rate ใช้ได้ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมกิจกรรมใหม่นะ เอาไว้เก็บเหรียญลาอูนะครับ อันนี้ให้มาเลือกฝ่ายนะ มันจะเป็นแต่ละสัปดาห์ก็มาเลือกได้หนึ่งครั้งนะครับ ว่าฝ่ายไหนจะชนะ ต่อมาอันนี้ก็จะคือบัตรเอาไว้เออเล่นกิจกรรมอีกรอบนะ คือเราต้องจ่ายหนึ่งร้อยลูกบอลเพื่อซื้อบัตรนะครับ ก็จะเลือกได้ว่าจะเล่นโหมด hard หรือโหมด easy เดี๋ยวเราไปดูในเกมมาเลย มันจะอยู่ใน story mode นะ ไอ Siwoo เนี่ยอยู่ใน chapter ห้าขึ้นไป chapter ห้าหกเจ็ดนี่แหละ ผมจะเล่น chapter หกนะ <laughs> เราไปดูในเกมมาเลย อันนี้เราข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่อ่านหรอก นี่เรามาดู stat Siwoo โอ้โห พลังโจมตีสามร้อยสิบห้าโอ้โห โคตรเวอร์ S บวกบวกห้านะครับ เล่นทีมเราจะเล่นทีมแบบ full combo เลย full damage ไปดูในเกมมันเลย อันนี้คือแบบยังเป็น Siwoo แบบไม่โหดมาก ก็ก็โหดแหละเออเราเสิร์ฟไปก่อนครับลูกแรกในวันนี้เรียบร้อยร้อยเจ็ดสิบสี่ลูกต่อมาว่ายังไงเอ่ยร้อยเจ็ดสามนะครับ ก็ Siwoo เนี่ยตัวโหด <laughs> อุ้ยแบบแบบนี้แหละที่ผมกำลังจะพูดเลยว่ามันจะมีแบบ error error ขึ้นมา นี่ perfect ไปหนึ่งทีนะครับ Snow Raid สำหรับผมก็สบายมาก หรือเปล่านะ <laughs> คือแบบวันไหนผมเล่นออกก็ก็ออกนะ นี่มาอีกแล้ว งงงงกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ซังฮยอนเสิร์ฟไปทีมข้ามเสิร์ฟมา ผมตบสวนกลับครับจังหวะนี้เรียบร้อย นี่โคตรเท่ผมบอกเลย คือแบบมันเหมือนรวมไม่ไม่ใช่สิ ไอ Siwoo เนี่ยเหมือนมันมีลาอูอยู่ในตัวหนึ่งตัว <laughs> คือแบบ ฮะ ฮะ แบบฮะเลย ตอนตอนผมเล่นครั้งแรกแบบโคตรเท่ โอ้โห ครับผมตีมาอีกตีไปอีกหนึ่งทีดินพันกันแล้ว นี้ลาอูมันเอาจริงนะเว้ยทุกคน ผมไม่รู้นะว่าว่าด่านนี้มันอ่ามันชนะได้ไหม หรือว่าผมเล่นกากเองหรือเปล่า ผมคือแบบมันบังคับเหมือนบังคับให้ผมแพ้เลย ดูดูดูมันตี นี่ลาอู ผมอยากได้นะ ขอแบบอย่าเกลือเหมือนลูคัสก็พอแล้ว ลูคัสรอบที่แล้วผมแบบโอ้โหปาไป สัปดาห์สุดท้ายค่อยได้ ดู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 มันเสิร์ฟเอสทุกคน คือ เหมือนมันบังคับให้ผมแพ้นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าก็เกือบชนะมันแหละ น่าจะชนะได้นะผมว่า แต่ผมเล่นกากเองหรือเปล่าเลยแพ้ แต่มันก็ได้สามดาวนะครับ นี่ละอูเสิร์ฟมาจังหวะนี้ว่าไง ผมรับได้เว้ย ซาร่าตีไป โอ้โห กดบัฟให้ไม่ทันเมื่อกี้ ดูดูขนาดเอ่อทีมตรงข้ามอะตัวกิกกี้มันยังตีแบบความเร็วงงๆเลยอะ ห้าต่อเจ็ดแหละ ว่าไง ผมรับได้เว้ย สวนไปลูกนี้ขอสวนหน่อย เรียบร้อย น่าจะชนะได้นะ เอาจริง แต่ว่าผมน่าจะเล่นกากเอง ตบมาครับจังหวะนี้เรียบร้อย ก็ จบไปแล้วสำหรับด่านแรกนะครับ เดี๋ยว เราไปดูอีกด่านดีกว่า แต่ว่าไม่ใช่ด่านนี้ ผมจำได้ว่าด่านนี้มันเหมือนจะให้เราเล่นไอ้พวกลูคงลูคัส ไม่ใช่ดิ ตัวละครหลักเรา อืม ใช่ไหมวะ เดี๋ยวดูกัน เออใช่จริงเลย เดี๋ยวเราออกกันบ้าง กดไม่ติดนะ นี่ต้องเล่นด่านมาเลยด่านสุดท้ายเลยเว้ย นี่แหละด่านนี้แหละ <coughs> แล้วก็ข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะ นี่ราอูเดินมา นี่ทีมทีมเตรียมราอูนะ นี่อันนี้ก็ทีมเราแบบโอ้โหลูคัสอิซาเบลซังฮยอนคือแบบ ฮะ ฮะมันเซตได้เหรอ นี่พระเอกโคตรเท่ โอ้ my god อัปเดตนี้คือแบบเท่มาก พระเอกเราชีวงชีวู โอ้โห อันนี้แคลร์เสิร์ฟมานะครับ ผมรับได้ ลูคัสเซต <laughs> ลูคัสเซตเซตได้ผม โอ้โห ราอูตบมาก็ชิวๆนะ ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ พอดีแบบผมผมเก่งเกินนะ <laughs> ไม่น่าพูดเลย โอ้โห แคลร์เซิร์ฟอีกรอบ เรียบร้อยผมรับได้ คือ ถ้าทุกคนอยากให้ผมสอนเล่นพวกแบบสโนลงสโนเลดนี่ก็ คอมเมนต์ได้นะครับ พอดีผมก็ผมว่าผมเก่งพอตัวอยู่ <laughs> โอ้ล้อเล่นล้อเล่น เหี้ยแต่คนดูก็หมั่นไส้กูแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยนี่แบบช่องอะไรวะไม่รู้จักก็พูดแบบนี้ โอ้โหเดี๋ยวไม่ติดตามซะเลย ผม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 ขอโทษนะครับ มามาจบเกมต่อเราออกนอกเรื่องกันไปเยอะแล้ว ลาอูตบมาจังหวะนี้ เรียบร้อยจะรับไงวะเนี่ย เมื่อกี้แบบยังขิงอยู่เลย นี่รับได้เว้ย อิซาเบลโชว์ไปหนึ่งที เรียบร้อย คือแบบเอ้ยลืมลืมว่าเรามารีวิวชิวูดีกว่า เออ นี่ทุกคนดูแบบ มันตบ มันตบแรงมาก ใช่ แล้วมันคือแบบ ถ้าจะไม่ผิดเหมือน ชิวูอาจจะไม่มีทางติดสถานะแบบแปลกๆนะ แบบพวก สถานะลบ สถานะอะไรแบบนี้อะ เหมือนตอนเราเล่นของชิคาว่า เวลาเราโดนเอฟเฟกต์ล็อกของยามาเรละ แล้วก็ไม่โดนล็อกนะ จะเป็นประมาณนั้นแหละ ตัวมัน โอ พี มาก โกงสุดในเกมเนี่ย แถมก็ แล้วก็แรงสุดในเกมมาด้วย ตัวอื่นเขาตีร้อยสองร้อย ไอตัวนี้มันปาไปสามร้อยสิบห้า โอ้พระเจ้า ลูคัสบล็อกได้เว้ย skill ของแคลร์ เอาตกไปโดน บล็อกก็ไม่โดน โอ้ทำอะไรวะเนี่ย ต้องโดนแล้วไหมรอบนี้อะ โดนบล็อกนะครับ แคลร์เสิร์ฟมากด perfect ไปหนึ่งที โอ้โห เรียบร้อย โดนส่วนดีวะ ก็ประมาณนี้แหละนะ พอดีแบบ ผมก็ค่อนข้างโหด ในระดับหนึ่งของ Snow Raid โคตรน่าหวั่นไส้ นี่ ใช่ ในหมวดนี้เวลาสกอร์เราอยู่ห้า ตัวเราจะโดน nerf นะ คือ nerf ขา nerf แรงกระโดดเราลง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเว้ย เพราะเราเป็นพระเอก มาดิวะ ลาอู เอ้า เอ้า ผมได้เฉย แสดงว่าเมื่อกี้ผมตบไปโดนมือมันพอดีนะ มันเลยเด้งออก ลูคัสเสิร์ฟไป ราอูมาอีกแล้ว เรียบร้อย โดนรับได้ ลูกนี้ไม่พลาดแน่นอน เซตสูงแบบนี้ผมไม่มีทางพลาด จะชนะแล้วเว้ย อีกนิดเดียว ลูคัสเสิร์ฟไป มาดิครับ เอา จริงมันบล็อกได้นะ <laughs> ถ้าถ้าเกิดจังหวะดีอ่ะ มันบล็อกได้นะเว้ยลาอูอะ แต่ก็ยากหน่อย เรียบร้อย โดนไปดิ เอาอะไรมาแพ้ทุกคน แปดต่อห้าแล้ว เฮ้ย เราเสิร์ฟจังหวะนี้ ว่าไง <laughs> เหี้ย พอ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 เลย คือแบบ โอ้โห พอเลย ไหลแล้ว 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 แบบนี้ เมื่อกี้เสิร์ฟไม่ข้าม มาเว้ย รับได้ มือเกือบโดนบล็อก เกือบโดนบล็อก โอ้ my god ต้องเล่นลูกหยอดนะ นี่ไง ลาอู นี่ไง บล็อก บล็อกได้ ใช่ แต้มสุดท้าย อิซาเบล ปิดงานหน่อยเพื่อน โป้ง สองร้อยหก <laughs> ไปเลย อันนี้ตัวเราก็เหมือน จะไม่ไหวแล้วนะ อืม แล้วเราแพ้ลาอูด้วย น่าจะใช่ ต้องให้ว่าที่ภรรยามา อ่า มาเคลียร์ให้ ก็คือซาร่านั่นเอง แต่ว่าเราข้ามเนื้อเรื่องไปเลย <laughs> ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่องมันก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว บ๊ายบาย